สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นการมาแกะกล่องหนังแผ่นนะวันนี้เป็นคิวของเรื่อง A Quiet Place ภาค 2 นะหรือดินแดนไร้เสียงภาค 2 นะครับ คืออันนี้ผมได้มาจากที่เป็นลดราคานะจากร้านบูมแมลงนะได้มา 499 บาทนะครับที่ผมเคย ลงคลิป ก่อนไว้ก่อนหน้านี้นะฮะแล้วตัวนี้ตอนแรกบอกตรงว่าผมอ่ะตอนแรกผมจะไม่แกะนะเพราะว่าผม ไปเห็นนะว่าหนังเรื่อง A Quiet Place ภาค 2 เนี่ยมันมี อยู่ในสตรีมมิ่ง HBO Go นะครับแล้วทีเนี้ยผมก็ กะว่าจะเก็บไว้เป็นมือหนึ่งแบบนี้เลยพอดีว่าไปเปิด HBO Go ปุ๊บนะฮะทั้งภาพทั้งเสียงนี่มันไม่ใช่เลยนะเพราะว่าอะไร ตัว HBO เนี่ยมันคุณภาพภาพมันบอกเลยว่า มันได้แค่ HD นะฮะไม่รู้ว่าเป็น 1080 หรือเปล่าด้วยซ้ำนะคือ ภาพไม่ได้นะแล้วก็เสียงออกแค่สเตอริโอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย แกะตัวนี้แล้วก็ดูแผ่นดีกว่านะมันคืออะไรที่ชัวร์ที่สุดแล้วในเรื่องของภาพและเสียงนะอันนี้ภาพและเสียงบอกเลยว่าเรื่องนี้ครับเขา มีการแบบใช้เสียงเนาะแบบมันมีการโยนเสียงนะพวก sound effect ต่างๆถือว่าโอเคนะจากที่ผมลองกับ เครื่องเสียงผมนะเครื่องเสียงผมไม่ได้เป็นเครื่องเสียงระดับเทพอะไรนะเป็นแบบ AVR receiver ของ Pioneer ธรรมดานะฮะแล้วก็ภาพเสียงคมชัดนะถูกใจแล้วก็ตัวกล่องเหล็กเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาได้สวยนะเป็นแบบสีแดงนะอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะแล้วก็ด้านในก็มีเป็นแบบภาพงานอาร์ตแบบนี้นะฮะนี่เป็นปก ด้านในนะครับตัวกล่องเนี่ยด้านนอกมันจะเป็นผิวมันๆนะฮะอันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยผิวมันมันทำให้ดูแบบสีสันมันเข้มขึ้นนะฮะนี่เห็นไหมดูแล้วภาพก็เป็นแบบว่าเนี่ยสีแดงนะครับแล้วก็มีแค่เป็นภาพเงาตัวละครเดินอย่างนี้นะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นกล่องเหล็กที่ผมได้มาคุ้มแล้วก็ ราคาดี